สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้จะมาอธิบายวิธีการแก้ไขข้อมูลผู้ใช้และก็วิธีการแก้ไข password บัญชีผู้ใช้นะครับ ในองค์กรก็จะมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขข้อมูลผู้ใช้และก็ password อยู่ตลอดเวลานะครับ เราจะมาดูวิธีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขข้อมูลผู้ใช้และก็ password กันนะครับ เข้ามาที่ antiducknew dot moph นะครับ dot go dot th แล้วก็เข้าชื่อผู้ใช้ที่เป็นผู้ดูแลระบบนะครับ แล้วก็กรอกรหัสผ่าน จะเห็นว่ามีเมนูต่างๆของผู้ดูแลระบบทางด้านซ้ายมือนะครับ ในที่นี้เราต้องการเพิ่มลบแก้ไขข้อมูลผู้ใช้ให้เลือกไปที่จัดการผู้ใช้ครับ ในที่นี้เราจะทำการแก้ไขข้อมูลผู้ใช้นะครับ ขั้นแรกเลยเราก็มาค้นหาชื่อผู้ใช้ก่อนนะครับ แล้วก็กดค้นหา พอเจอผู้ใช้งานที่เราต้องการแล้วก็กดคลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ทำการตรวจสอบว่าผู้ใช้นั้นตรงกับที่เราต้องการหรือไม่ ก็สามารถแก้ไขได้เลยนะครับ โดยสังเกตดอกจันสีแดงก็คือต้องกรอกนะครับ ถ้าไม่มีดอกจันก็กรอกหรือไม่กรอกก็ได้นะครับ สามารถแก้ไขชื่อผู้ใช้คำอธิบาย ชื่อนามสกุล เลขบัตรประชาชน อีเมล กลุ่ม สถานที่แล้วก็บทบาทหน้าที่ได้นะครับ จากนั้นทำการกดบันทึกนะครับ ขึ้นมาว่าบันทึกข้อมูลสำเร็จก็เป็นอันแก้ไขได้เสร็จสิ้นนะครับ จากนี้เราจะทำการเปลี่ยนรหัสผ่านกันนะครับ มาดูกันว่าวิธีการเปลี่ยนรหัสผ่านนั้นต้องทำอย่างไร ขั้นแรกเลยเราก็มาค้นหาผู้ใช้นะครับ โดยการพิมพ์ชื่อผู้ใช้ลงไปนะครับ แล้วก็กดค้นหา เมื่อเจอผู้ใช้งานที่เราต้องการแล้วก็กดคลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ตรวจสอบว่าเป็นผู้ใช้ที่เราต้องการจริงๆหรือไม่ เมื่อตรวจสอบตรงแล้วก็ตรงนี้จะมีปุ่มเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ ก็กดเข้าไปเลยครับ ตรงนี้ก็จะให้กรอกรหัสผ่านใหม่นะครับ ก็กรอกอักษรอะไรก็ได้นะครับ สี่ตัวขึ้นไป ยืนยันรหัสผ่านนี้ก็ต้องเหมือนกับรหัสผ่านเลยนะครับ จากนั้นก็กดเปลี่ยนรหัสผ่าน อันนี้ก็จะขึ้นมาว่าแน่ใจที่จะเปลี่ยนรหัสผ่านก็โอเค เปลี่ยนรหัสผ่านสำเร็จครับ ก็เป็นการเปลี่ยนรหัสผ่านได้ สำเร็จแล้วนะครับ